อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาเด้อ เอิ้นเพิ่นแหน่ มาเด้อพี่น้องจ้ะ จักไผแหละ กาแฟเด้อพี่น้อง
เพิ่นเอิ้นมากินโลด
เอิ้นมากินโลด <laughs> เบิดเด้อ
หอมหิว
เบิดเด้อติ
ผีสาทางได้
เห็นว่าก็ได้ นี่ คนอยู่ในนี่แหละ คนผู้ชมนี่ ยายเรากินกาแฟค่ะ กับปาท่องโก๋ ฉันก็กินคือกันค่ะ ปาท่องโก๋พี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บเนาะ ปาท่องโก๋ตัวน้อยๆ แต่ว่าแซ่บเนาะ กรอบ
นี่บ่ปาท่องโก๋
จ้า นี่เลยค่ะ ปาท่องโก๋ กรอบๆ จ้ะทุกคน
ต้มมันออก
แซ่บ กาแฟค่ะ แซ่บค่ะ หน้ามันล้างนะคะ เห็นว่าเนี่ย มันจังขัง นั่นแม่
มันสิล้าง มันสิล้างคันเนาะ ความกินมันเร็วกว่าหรอ
หิว บ่แม่น ถ้าเฮาบ่ล้างหน้า เฮาก็แซ่บกว่าล้าง ถ้าเฮาบ่ล้างหน้าแล้วมันกินกาแฟบ่ค่อยแซ่บเด้อพี่น้อง
คนบ่ได้แปรงฟันก็บ่กินนะ
เอาหันหลังใส่ยังบาด โอ้
มันสิแม่นในบัด
อนง
ด่วนมันสิได้ขี่รถแน่นอน
นอนอนง
นกหมอ
ข้างบ้านพี่น้องไปตลาดทนเทียนทนเทียน อนงจันทิดา
ไม่รถแปลกจ้ะ
รถไฟ รถไฟฟ้านะคะ
คุณเด้
เสียงบ่ค่อยมีทั้งเมือง
ใส่สมัยสมัยภาษาของเฮา
<laughs> ภาษาหยังเฮา
ใส่รถไฟฟ้า
ขอกาแฟยายหน่อยเด้อจังหน่อย คุณยาย
แข่งกันกับแบบนี้บ่ไหวแล้วเว้ย
แข่งไร้เสียง ไร้เสียงไร้ ยายแล้วกินบ่เบิดดอก
อันนี้ก็เฮ็ดไป
โอ้ย คนละฟอง ยายหวาน กาแฟละหวาน ข่อยฮู้แล้ว เด็กน้อยพวกมันตายน่ะ
ไผ
บักน้อยนายบักมันน่ะขึ้นสายไฟมันที่มันตายน่ะ
ลูกไผ
มีข่าวจากทุกคน เด็กน้อยไปเฮ็ดไฟฟ้าจ้ะ อุทาหรณ์ เหงื่อไหลลงมาว่าค่ะ ขึ้นเสาแรงสูงเนี่ย มันเปียกมันก็เลยช็อตค่ะตาย
โอ้ย
เสียชีวิต
อันนี้ก็จะมัน
เสียชีวิตบนเสาไฟเลยจ้ะ
เจ้าของเนาะ มันแดดเตี้ย
มันแดด มันฮ้อน ลูกเอ้ยม่น เอ้ยม่น
ม่นไสนี่
เอ้ยม่นแม่ใหญ่อันนั้นน่ะ
ใต้วัดบ่ ม่น
ใต้วัด ข้างบ้านพ่อใหญ่ที
โอ้ย
เอ้ยม่นลูกแม่ใหญ่ยัง
ลูกอีม่น อีม่นนั่นลูกอัน
ยาย
ยาย
ยายพาน
ยายพาน แม่นแล้ว ลูกยายพาน โอ้
เฮ้ย โตน อายุยังน้อยอยู่
ลูกอีม่น อีม่นลูกแม่พาน ใต้วัด
อายุยังน้อยอยู่จ้า ทุกคน อย่าประมาทเด้อจ้า
ประมาท ความประมาทคือความตายยังวะ
บ่ แล้วขึ้นไปมันเหงื่อมันหยดลงถืกไฟมันช็อต มัน
โอ้ย เขียนว่าเหงื่อปาน
ตายด้วย ก็เบิ่งความร้อนนี่ล่ะ
อีม่นตัวซั่น
ทำมาหากินเนาะ
ใต้วัดนั่น ไปแนวใดก็ตายไปแนวนั้นเนาะ สังหรณ์ ฆ่าตัวเองเนี่ยนี่
ทำมาหากิน
ไม่ได้ฆ่าเลย ฆ่าตัวเอง
ยังบ่มีลมเลยค่ะ
ลูกอีม่นใต้วัดนี่
อ้าว กระจกเริ่มนำแล้วเว้ย แต่เบิ่งอันนึงจ้า นกน้อย เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง นกน้อยกับส่องกระจก ส่องกระจกแล้วมาตีกระจกตบแตบตบแตบอยู่นี่ ขี้ใส่กับปานนั่นเป็นหยังคือเป็นแนวนี้จ้า นก มาส่องกระจกเลยขี้ใส่ว่าซั่นนี่ บ่ทนแต่สิล้างค่ะ
เอา
เนี่ย
คุณไปส่องกระจกตัวล่ะ
ส่องกระจก
น้อยคุณก็ส่องบาน
แปลกยังวะ มันเป็นหยัง
ตัวตอดเงา
โอเคเด้อจ้า เว้าสู่ฟัง บ้านๆ คนบ้านๆ จ้า คนบ้านๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ